สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มไก่เนื้อมาตรฐานอาหารอวกาศ ธุรกิจไก่กระทงกรุงเทพมหานคร สายธุรกิจไก่เนื้อเป็ดเนื้อครบวงจร ขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมภาพรวมของธุรกิจของเราดังนี้ค่ะ 4 ธุรกิจหลักที่สำคัญของบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัด มหาชน ในเครือเจริญโภคภัณฑ์ซึ่งประกอบด้วย 1 ธุรกิจอาหารสัตว์ 2 ธุรกิจฟาร์ม 3 ธุรกิจอาหาร และ 4 ธุรกิจขายอาหาร ซึ่งทั้งหมดนี้รวมกันเป็นบริษัทชั้นนำด้านธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมต่อเนื่องสู่อาหารของประเทศไทย สำหรับธุรกิจไก่กระทงกรุงเทพมหานครนั้นอยู่ในธุรกิจฟาร์มเลี้ยงสัตว์ซึ่งเราจะรับลูกไก่มาจากธุรกิจไก่พันธุ์ เรามีฟาร์มที่เลี้ยงไก่เนื้อของบริษัท อายุเฉลี่ยฟาร์ม 20 ปี ตั้งอยู่ในเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี และชลบุรี รวมทั้งสิ้น 16 ฟาร์ม มีโรงเรือนทั้งหมด 319 โรงเรือน และสามารถเลี้ยงไก่ได้ถึง 43 ล้านตัวต่อปี ซึ่งคิดเป็น 18% ของการผลิตไก่ทั้งหมดของ CPF ในประเทศไก่กระทงกรุงเทพมหานคร
ในประเทศไทยค่ะ
ธุรกิจไก่เนื้อ 2 ได้ดำเนินกิจการฟาร์มเลี้ยงไก่เนื้อครบวงจร ด้วยเทคโนโลยีทันสมัยตลอดกระบวนการผลิต เริ่มตั้งแต่ด้านการผลิตอาหารสัตว์ โดยมีการสรรหาวัตถุดิบคุณภาพดีจากแหล่งผลิตที่ถูกกฎหมายและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เพื่อให้อาหารสัตว์มีคุณภาพสม่ำเสมอ ตรงตามสูตรที่นักวิจัยโภชนาการสัตว์กำหนด ด้านการเลี้ยงสัตว์มีการปรับปรุงสายพันธุ์ไก่เนื้อด้วยวิธีธรรมชาติ ตั้งแต่ระดับทวดพันธุ์ปู่ย่าพันธุ์และพ่อแม่พันธุ์เพื่อให้ไก่เนื้อมีโครงสร้างตรงตามความนิยมของผู้บริโภค ไข่จากแม่พันธุ์จะลำเลียงด้วยระบบสายพานเข้าสู่โรงฟักไข่มาตรฐาน ซึ่งใช้ระบบอัตโนมัติควบคุมการทำงานในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การรับไข่เชื้อตู้กบตู้ฟักการคัดเลือกเพศและการเสริมสร้างภูมิต้านทานโรค ทำให้ได้ลูกไก่เนื้อสายพันธุ์ดี มีโครงสร้างใหญ่แข็งแรง เจริญเติบโตเร็วโดยไม่ต้องใช้ฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโต พร้อมส่งต่อสู่การเลี้ยงในฟาร์มต่อไป ฟาร์มไก่เนื้อของ CPF เป็นโรงเรือนระบบปิดปรับอากาศด้วยระบบการระเหยของน้ำปลอดเชื้อด้วยการกำหนดเขตพื้นที่ภายนอกฟาร์ม และพื้นที่ภายในฟาร์มหากมีความจำเป็นต้องเข้าปฏิบัติงานภายในฟาร์ม จะต้องผ่านน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนเข้าพื้นที่ ส่วนบุคลากรที่ต้องเข้าปฏิบัติการในพื้นที่เลี้ยงสัตว์ จะต้องอาบน้ำสระผมและเปลี่ยนชุดที่ทางฟาร์มจัดเตรียมไว้ โดยไม่ต้องเข้าสู่พื้นที่เลี้ยงโดยตรงสำหรับอาหารจะถูกลำเลียงผ่านท่อเข้าสู่โรงเรือนเลี้ยงไก่เนื้อแต่ละหลังโดยอัตโนมัติ ตามปริมาณความต้องการกินอาหารของไก่ ลูกไก่เนื้อที่ส่งต่อมาจากโรงฟัก จะได้รับการเลี้ยงอย่างถูกต้องตามหลักสวัสดิภาพสัตว์ โดยสามารถควบคุมอุณหภูมิความชื้นแสงสว่างและสภาพแวดล้อมต่างๆ ให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของไก่เนื้อในแต่ละช่วงอายุ และยังช่วยป้องกันโรคต่างๆ เครื่องจักรทุกชนิดใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะ ช่วยบริหารจัดการฟาร์มโดยสัตวบาล สามารถควบคุมโปรแกรมอาหารน้ำอุณหภูมิภายในโรงเรือน หรือเรียกดูข้อมูลรวมถึงติดตามการเจริญเติบโตของไก่เนื้อ ผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์ได้จากที่ต่างๆ โดยไม่จำเป็นต้องเข้าไปภายในโรงเรือน ธุรกิจไก่กระทงกรุงเทพมหานครได้รับมาตรฐานต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ โดยยึดหลักการเลี้ยงตามหลักสวัสดิภาพสัตว์ และข้อมูลการเลี้ยงทั้งหมดจะถูกจัดเก็บในระบบ Cloud Server ทำให้สามารถนำมาวิเคราะห์และพัฒนาคุณภาพผลผลิตไก่เนื้อได้อย่างต่อเนื่อง ก่อนส่งมอบสู่ผู้บริโภค ฟาร์มไก่เนื้อของ CPF ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับคุณภาพชีวิตของบุคลากรในฟาร์ม โดยได้จัดสรรพื้นที่พักอาศัยที่สะอาด เป็นระเบียบ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นพร้อมทั้งตกแต่งพื้นที่ให้สวยงามและร่มรื่น เพื่อให้บุคลากรรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขกับการปฏิบัติงาน เมื่อถึงระยะเวลาปลดไก่เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดการจับไก่จะดำเนินการด้วยความนุ่มนวลตามหลักสูตรสวัสดิภาพสัตว์เพื่อป้องกันอาการตื่นตกใจและลดการบาดเจ็บของไก่ จากนั้นจะทำการขนส่งด้วยรถที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ ให้ไก่เนื้อทุกตัวมีพื้นที่อย่างเหมาะสม ไม่แออัดและควบคุมระยะเวลาการเดินทางให้เหมาะสมด้วยระบบ GPS ในด้านการแปรรูปไก่เนื้อจากฟาร์มของ CPF จะถูกส่งไปยังโรงงานชำแหละและแปรรูปขนาดใหญ่ของ CPF ซึ่งใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยและหุ่นยนต์ในทุกขั้นตอนการผลิต โดยกระบวนการเชือดเป็นไปตามหลักศาสนาอิสลาม และการแปรรูปเป็นไปตามข้อกำหนดของลูกค้าและมาตรฐานสากล โดยมีสัตวแพทย์ของกรมปศุสัตว์ควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด ด้านห้องปฏิบัติการฟาร์มไก่เนื้อของ CPF มีการสุ่มตรวจตัวอย่างเนื้อไก่เป็นประจำ เพื่อตรวจสอบหาสารตกค้างยาปฏิชีวนะแบคทีเรียและไวรัสที่ก่อโรค เพื่อให้มั่นใจว่าจะส่งมอบไก่เนื้อที่ปลอดภัย ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคก่อนเข้าสู่กระบวนการแปรรูป นอกจากนี้ยังมีสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญรวมถึงศูนย์วินิจฉัยโรคคอยให้คำแนะนำแก่ฟาร์มเพื่อเพิ่มคุณภาพของไก่เนื้อให้เป็นไปตามข้อกำหนดและมีความปลอดภัยสูงสุด ในด้านสิ่งแวดล้อมฟาร์มเลี้ยงไก่เนื้อของเราเลี้ยงด้วยระบบปิด ซึ่งใช้หลักการระเหยของน้ำทำให้สามารถประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้อย่างมาก นอกจากนี้การใช้น้ำภายในฟาร์มยังมีการนำกลับมาใช้ใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ เรายังได้ติดตั้งระบบผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ในพื้นที่ฟาร์ม เพื่อลดการพึ่งพาพลังงานไฟฟ้าจากภายนอกได้อย่างยั่งยืน สำหรับการกำจัดของเสียเช่นซากไก่เราใช้วิธีการหมักย่อยด้วยวิธีธรรมชาติ และยังมีระบบบำบัดฝุ่นท้ายโรงเรือน เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อชุมชนโดยรอบ ฟาร์มไก่เนื้อของ CPF ยึดมั่นในหลักปรัชญา 3 ประโยชน์ของเครือเจริญโภคภัณฑ์ เพราะมุ่งมั่นที่จะพัฒนากระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ถูกสุขอนามัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้เรายังเป็นองค์กรที่พร้อมจะเข้าร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมสาธารณะต่างๆ เพื่อประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อสังคมและต่อองค์กรของเราอย่างแท้จริง เรียบเรียงโดยนที โพอุไร ผู้จัดการวิศวกรรมฟาร์มไก่กระทง ธุรกิจไก่กระทงกรุงเทพมหานคร สายธุรกิจไก่เนื้อเป็ดเนื้อครบวงจร บริษัท CPF ประเทศไทย จำกัด มหาชน ผมขอขอบพระคุณทุกท่านจากใจจริง ที่ได้สละเวลาอันมีค่ามาให้ความสนใจรับฟังการนำเสนอของเราในวันนี้ หวังเป็นอย่างยิ่ง